เครื่องแต่งกายของหมายเลข 14 เป็นลายผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น ลวดลายของผ้ามักนำเสนอเป็นความเป็นธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ ดอกไม้ หรือรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ บ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นยุติธรรมส่งเข้าประกวด เครื่องแต่งกายของหมายเลข 15 เป็นชุดบานบุรีสีชมพู ดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาส ถ่ายทอดความหวานละมุนและความงามอันเรียบง่าย ผ่านการออกแบบและตัดเย็บด้วยผ้าทอจากชุมชนบ้านตอหลัง อำเภอตากใบ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นความภาคภูมิใจในรากเหง้าของชาวนราธิวาสชุดนี้แสดงถึงความระลึกน้ำใจของชาวญี่ปุ่นจากการสร้างเขื่อนญี่ปุ่น มาจากการที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ให้การช่วยเหลือในการออกแบบและก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ โดยร่วมมือกับรัฐบาลไทยและญี่ปุ่น เขื่อนสร้างเสร็จและเปิดใช้งานในปีพุทธศักราช 2530 หมายเลข 17 นางสาวกันติชาพรหมทอง น้องการ์ตูน อายุ 20 ปี สัดส่วน 34 25 38 สกินคอสมาคลินิกส่งเข้าประกวด เครื่องแต่งกายของหมายเลข 17 เป็นชุดราตรีสีขาว ผสมผสานกับการปักอย่างประณีต และใช้ผ้าซอเกะเป็นองค์ประกอบของชุดอย่างสร้างสรรค์ ออกแบบผ่านแนวคิดใหม่ จนกลายเป็นชุดที่แปลกตา แต่ยังคงสื่อถึงผ้าไทยและวัฒนธรรมสมัยใหม่เป็นอย่างดี หมายเลข 18 น้องมาย นางสาวชลิตาบุญหลง อายุ 26 ปี สัดส่วน 36 24 35 สำนักงานที่ดินจังหวัดนราธิวาสส่งเข้าประกวด ในชุดที่มีชื่อว่าบุหงาอติการแห่งเมืองเมอร์นารอ ตัดเย็บด้วยผ้าบาติกและลายผ้า หมายเลข 19 น้องฝ้าย นางสาวจนัญญายอดจันทร์ อายุ 20 ปี สัดส่วน 34 26 38 อำเภอศรีสาคร ส่งเข้าประกวด วันนี้หมายเลข 19 มาในชุดบานบุรีสีฟ้า เป็นผ้าทอมือคุณภาพดีที่รู้จักกัน เอกลักษณ์ลวดลายไม่เป็นสอง บ้านทรายขาวทอผ้าวิรงรอง ฝีมือของชาวบ้านบางดารา ลวดลายดอกบานบุรีสีฟ้า สะดุดงามหมดจด สดใสยิ่งนักหนา วัฒนธรรมพื้นถิ่นชาวนราเชิญชวนยนถิ่น ยนยินถิ่นไทยงาม หมายเลข 20 น้องไอซ์ นางสาวพรพันธ์วารีบริสุทธิ์ อายุ 26 ปี สัดส่วน 31 26 35 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสส่งเข้าประกวด หมายเลข 20 มีชื่อชุดว่าสายน้ำแห่งเมอร์นารอ ตัดเย็บด้วยผ้าปาเต๊ะสีบุษราคำจากกลุ่มซาโลมาปาเต๊ะอำเภอสุไหงโกลก เป็นผืนผ้าแห่งศักดิ์ศรีและลายอัตลักษณ์ของชาวนราธิวาสสีบุษราคำแทนสีของดอกบานบุรีออกแบบใหม่ ช่วงลำตัวมีสีดำ มีคำว่านราธิวาสส่งกลิ่นอายของเมืองนารอชายกระโปรงเป็น ทรงหางปลา ยาวพริ้วไหว ให้แนวคิดสายน้ำสองสายของเมืองนารอที่บรรจบเป็นสายน้ำแห่งเมืองนารอนั่นเองครับ หมายเลข 21 น้องปอ นางสาวสมฤทัยมณีโชติ อายุ 30 ปี สัดส่วน 32 25 36 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังส่งเข้าประกวด หมายเลข 21 วันนี้มาในชุดนารารวมใจพัสราพรแห่งสันติ เป็นแนวคิดถ่ายทอดความงามอันลึกซึ้งผ่านลายผ้าเปรียบเสมือนการรวมใจของชาวหมายเลข 22 น้องแพรนางสาวชวรรณรัตน์สว่างกิจวัฒนาอายุ 18 ปี สัดส่วน 34 28 38 อำเภอเจาะไอร้องส่งเข้าประกวด วันนี้หมายเลข 22 มาในชุดว่าววงเดือนนะครับ แนวคิดวาบูแลเป็นว่าวท้องถิ่นของมาลายูชายแดนใต้นำเสนอโดยการผสมผสานกับชุดลายพิกุลพลอยนะครับ แล้วก็เป็นของกลุ่มศิลปะ บ้านตอนหลังของอำเภอตากใบ หมายเลข 23 น้องกิฟต์นางสาวมัลลิกาบุญมา ที่ทำการปกครองจังหวัดนราธิวาสส่งเข้าประกวด หมายเลข 23 มาในชุดมนต์เสน่ห์บานบุรี ตามแนวคิดสื่อถึงความเป็นการผลิบานของหญิงสาวชาวนราธิวาส ผสานเอกลักษณ์ท้องถิ่นผ่านผ้าบาติกด้วยเสน่ห์อันละเมียดละไมของดอกบานบุรี ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาส หมายเลข 24 น้องฟา นางสาวซิตีฟาตอนะบือราเฮง หมายเลข 24 มาในลายผ้านารารวมใจ เป็นการหลอมรวมความเป็นหนึ่งเดียวของคนนราธิวาสที่มีความรักความสามัคคี ประสานสัมพันธ์บนวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันงดงาม ของจังหวัดนราธิวาสเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ของลายผ้าทั้ง 5 ลาย หมายเลข 25 น้องอุ้ม นางสาวศัสิธรเทพสอนอำเภอตากใบส่งเข้าประกวด หมายเลข 25 มาในชื่อชุดตามรอยพระราชาจากภูผา สู่มหานที ตัดเย็บ ด้วยผ้าบาติกลายรักภูษาจากร้าน นาราบาติก โดยที่มีแรงบันดาลใจคือฉลองพระองค์ของสมเด็จพระพันปีหลวง โดยชุดประกอบด้วย เดรสเกาะอกยาวมีระบาย ทั้งสองข้างและใช้ผ้าไหมสีม่วงเสริมด้านหลังด้วยปวงชนให้ทุกคนภูมิใจเมืองนารา หมายเลข 29 น้องนิด้า นางสาวเขมินทรา สิรินารากิตตินนท์อายุ 19 ปี สัดส่วน 32 24 36 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสส่งเข้าประกวด หมายเลข 29 นะครับ มาในชื่อชุด นารารักถิ่น หยิบผ้ายกลายผ้าสะท้อนถึงความรักในถิ่นฐานของชาวจังหวัดนราธิวาส เป็นชุดราตรีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวิถีชีวิตและศิลปะ มีลวดลายเอกลักษณ์นราธิวาสใบไม้สีทองเรือกรและพระตำหนักทักษิณดอกรักราชกัญญา จากกลุ่มทอผ้าบานารา และยังเป็นลายผ้าซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดนราธิวาสในปี
ในที่นี้เคยดูละครของเราสองคนไหมคะ
เงียบเลย
มีไหม
<laughs> เอาเป็นว่าเราฝากผลงานที่ on air อยู่นะตอนนี้ก่อนแล้วกันนะคะเผื่อทุกคนในที่นี้จะได้คุ้นหน้าคุ้นตาเราบ้าง